อะไรจะดีไปกว่าการได้ตื่นเช้ามาสัมผัสสายน้ำที่เย็นสบายและธรรมชาติที่เงียบสงบอีกครับ มันเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีจริงๆ เช้านี้ที่บ้านฐานหิรัญสวนผึ้ง ผมได้มาเล่นน้ำในลำธารที่ใสสะอาดและเย็นฉ่ำจนรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ลำธารที่นี่ไหลมาจากต้นน้ำในเทือกเขาตะนาวศรีทำให้น้ำใสจนมองเห็นพื้นหินได้อย่างชัดเจนตลอดทั้งปี แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะกระแสน้ำที่นี่ค่อนข้างแรงเลย อย่างรองเท้าแตะของผมก็ปลิวไปกับน้ำตั้งสองครั้ง จนพ่อต้องวิ่งตามไปเก็บให้เลยครับสำหรับคนที่ไม่ได้ค้างคืน ที่นี่ก็มีบริการสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาเล่นน้ำอย่างเดียวด้วยครับ โดยมีค่าใช้จ่ายเพียง 50 บาทต่อคน ซึ่งถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆสำหรับการทำกิจกรรมสนุกๆที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว และเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ชาร์จพลังให้ร่างกายและจิตใจได้อย่างเต็มที่จริงๆ การได้นั่งแช่น้ำเย็นๆฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอก และมีพลังงานบวกที่จะกลับไปทำงานต่อเลยครับ แล้วถ้าต้องเลือกระหว่างการทำงานหนักในเมืองกับการได้พักผ่อนริมธารแบบนี้ ทุกคนจะเลือกอะไรครับ?